วิธีใส่บาร์เอาโซ่ใส่บาร์นะครับ หันฟันโซ่ออกไปทางนู้นตามรูป เอาโซ่ร้อยใส่เข้ามาในบาร์ นำโซ่ร้อยใส่สเตอร์ให้ตรงกับตัวตั้งโซ่ตรงนี้ เอาฝาปิด ให้สนิท วิธีตั้งโซ่นะครับ ใช้ไขควงปากแบน ขันที่น็อตตัวนี้ ขันเข้าไปจนรู้สึกตึง ก็ลอง แค่นี้ครับ